เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมลุงเฮีย Studio อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมก็จะพามาทำนะครับ quest นะครับลูกแก้วจิตวิญญาณเนี่ยที่เก้านะครับหรือว่า skill ที่ เท่าไหร่วะ <laughs> อ่ะหรือว่า skill ที่แปดสิบเจ็ดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ ภารกิจนะครับคุณผู้ชมครับเขานะครับจะให้เรานะครับมาบริเวณนะครับนอกโรงเรียนของสถาบัน เอส จี นะครับจากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เรานะครับวิ่งมาคุยกับคนนี้ครับ พนักงานสืบสวนพิเศษเนี่ยที่อยู่ทางไปของโรงเรียนไทเกอร์นะครับคุณผู้ชมก็ทำการกดคุยไปครับรับภารกิจไป นี่ครับมันต้องทำ quest นี้ก่อนนะคุณผู้ชมนะก่อนที่จะมี quest นะครับทำการ save จุดเกิดไปด้วยนะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ เขานะครับจะให้เรานะครับไปทำการนะครับตี monster นะครับก็คือเป็น monster ตัวยามนะครับอยู่บริเวณนี้แหละยี่สิบตัวนะครับเราก็ทำการตีไปครับคุณผู้ชมครับลุย อ่าเราก็ตีไปเรื่อยครับให้ครบยี่สิบตัวครับ สบายๆครับตีไป อ่าเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับจากนั้นนะครับให้เรานะครับกลับไปส่งนะครับที่พนักงานสืบสวนคดีพิเศษนะครับที่เดิมครับไปเรากดบัตรสีส้มไปครับ แล้วเราก็มาทำการกดคุยไปครับ อ่าจากนั้นมันจะมีภารกิจใหม่ขึ้นมาครับนี่ครับเราก็ทำการรับไปครับคุณผู้ชมครับลูกแก้วที่เก้าครับอ่า ภารกิจนะครับเขานะครับจะให้เรานะครับเข้าไปในสถาบันไทเกอร์นะครับคุณผู้ชมครับเข้าไป จากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับให้เรานะครับทำการวิ่งครับ ขึ้นไปนะครับบริเวณนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ตรงกลางๆตรงนี้นี่ขึ้นไปเลยครับ อ่าพอวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับภารกิจอีกอันนึงมันก็จะสำเร็จนะครับคุณผู้ชมครับเขาจะให้เราตีมัมมี่นะครับแต่ผมจะยังไม่ทำนะผมจะทำ quest ลูกแก้วก่อนไป นี่ครับเป็น quest นี้ครับคุณผู้ชมครับให้เรานะครับตีตัวต้นไม้นะครับทั้งหมด หาใบไม้นะครับทั้งหมดห้าใบนะครับคุณผู้ชมครับต้นไม้มันจะอยู่บริเวณสนามนี่แหละครับเราก็ทำการตีได้เลยครับ นี่ครับเราก็ทำการตีไปครับต้นไม้แบบนี้ครับนี่ตีไปเลยครับจนกว่ามันจะได้ของ quest นะครับมันจะได้ห้าใบนะคุณผู้ชมนะ ก็ตีไป แนะนำนะครับผู้ชมครับให้เรามีเลเวลร้อยนะครับแล้วค่อยมาทำนะภารกิจพวกนี้ครับมันจะได้ต่อเนื่องครับ มันเป็นภารกิจที่ต้องทำนะคุณผู้ชมนะครับเพราะว่ามันจะเป็นภารกิจในการเคลื่อนไปใน map ต่อไปนะครับเป็น map ไทเกอร์ชั้นใต้ดินสาม ซึ่งเราต้องไล่ภารกิจนะครับตามนี้ก่อนนะครับ อ่าเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับจากนั้นนะครับให้เราทำการกดบัตรสีส้มนะครับกลับไปส่งได้ครับ อ่าเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้ลูกแก้วมาแล้วครับเป็นลูกแก้วที่เก้านะคุณผู้ชมนะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ